สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ความจริงกับข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าความจริงนั้นคืออะไร และข้อเท็จจริงล่ะคะคืออะไร และสองอย่างนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนรู้บ้างไหมคะ เดี๋ยวถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ความจริง ความจริงหมายถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สามารถตรวจสอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลือในปัจจุบัน และยืนยันได้ว่าเป็นความจริงหรือมีอยู่จริงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง หรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทย สองอย่างนี้คือความจริงที่มีหลักฐานปรากฏอยู่ค่ะ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงหมายถึง ข้อมูลที่รวบรวมได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่ได้ตรวจสอบว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลจริง หรือความจริงค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆจากภาพนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีรูปร่างที่อ้วน หรืออาจเป็นโรคอ้วน แต่ทำไมถึงอ้วนล่ะคะ สาเหตุก็คือ 1. รับประทานอาหารที่มีแคลอรี่สูง 2. เกิดจากกรรมพันธุ์ 3. ขาดการออกกำลังกาย เหตุผลเหล่านี้หรือคำอธิบายเหล่านี้คือข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงกันเลย ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ความแตกต่างของความจริงและข้อเท็จจริง ความจริง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นจริง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีบันทึกเรื่องราวเป็นหลักฐาน ส่วนข้อเท็จจริงคือเหตุการณ์ ความคิดเห็นที่วินิจฉัยว่าเป็นความจริง อาจไม่ถูกทั้งหมดก็ได้ ข้อเท็จจริงอาจจะเกิดจากความรู้สึก ความคิดเห็นที่เทียบเคียงกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังค่ะ
ความจริงและข้อเท็จจริงก็สรุปได้ง่ายได้ตามนี้เลยค่ะ ความจริงคือสิ่งที่ยอมรับได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความจริง ส่วนข้อเท็จจริงตามนี้เลยค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่สรุปได้ว่าเป็นความจริงหรือข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดฝึกสมองกันนะคะ เด็กๆลองดูแบบฝึกหัดนะคะ ว่าข้อไหนเป็นความจริง ข้อไหนเป็นข้อเท็จจริง เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ ไป
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของประเทศไทย เป็นความจริงหรือข้อเท็จจริงคะ เป็นความจริงนั่นเองค่ะ คนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนั้น เพราะว่าเขาดื่มนม เป็นความจริงหรือข้อเท็จจริงคะ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่า เพราะความอ่อนแอ เป็นความจริงหรือข้อเท็จจริงคะ เป็นข้อเท็จจริงค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เข้าใจกันไหมคะ ถ้าเข้าใจคุณครูหวังว่านักเรียนจะทำใบงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้ครูดูได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน และนักเรียนอย่าลืมดูแลตนเองนะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ